สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฟิล์มมาแนะนำนะคะ thrunite tc twenty Pro นะคะ T นะอ่า thrunite tc twenty Pro นะคะตัวนี้นะคะ ราคาหน้าเว็บอยู่ที่ประมาณ หกสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะ ก็อยู่ที่ราวๆสอง สองพัน บวกลบนะคะ สองพัน กว่านะคะ เปิดตัวอาจจะอยู่ในช่วงประมาณเกือบ สามพัน ได้นะคะอันนี้คือล็อตนี้ที่ฟิล์มได้เอามานะคะ ก็สามารถที่จะลดได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ รุ่นนี้นะคะก็เป็นไฟฉายที่ใช้หลอดนะคะ Cree XHP เจ็ดสิบ นะคะ HI นะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็เราจะเห็นว่าข้างในเขาจะใส่เป็น Smooth Reflector นะคะ ตรงตรงตรง bezel นี้นะคะ ก็ไม่ได้ทำออกมาที่มันลึกนะ ก็จะอยู่ตรงขอบขอบนี้นะคะ bezel นี้ก็จะเป็นสแตนเลสอย่างดีนะคะ ไฟฉายค่ายนี้นะคะ งานวัสดุในการออกแบบนะคะ งานการหยิบจับนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกก็คือวัสดุได้มาตรฐานนะคะ แล้วก็คืออยู่ในเกรดที่ดีนะคะสำหรับเจ้าตัว thrunite นะคะ ก็เทียบเท่าแบรนด์มาตรฐานที่เราคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วนะคะสำหรับ thrunite นะคะ งานเขาดีมากๆนะคะ ตัวนี้สเปคเขานับจะเป็นแสงขาวนะคะ cool white นะคะ อยู่ในช่วงประมาณ หกพัน เค นะคะ ก็ระยะแสงนะคะส่องได้ไกลอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบแปด เมตรนะคะ อ่า สามร้อยสี่สิบแปด เมตรนะคะ แล้วก็ค่า ซี ดี Candela Light นะคะ อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่ร้อย ซี ดี นะคะ การใช้นะคะก็คือลูเมนเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ถึง สามพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ลูเมนเลยนะคะ เลนส์นะคะก็เป็น anti reflective นะคะ ก็เป็นกระจกเคลือบนะคะ coat anti reflective coat ultra clear touch glass lens นะคะ ก็เคลือบลดการสะท้อนนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นเป็นเลนส์ที่คือหนาจนแสงลอดผ่านยากนะคะ การทำงานนะคะอยู่ภายใต้ voltage อยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า โวลต์นะคะ ถึง สี่จุดสอง โวลต์นะคะ วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะคะ หกศูนย์หกหนึ่ง ที หก นะคะ ทำสีแบบ Hard Anodized นะคะ Type ทรี นะคะ ก็ที่ถืออยู่ในมือนะคะ ก็มีขนาดที่กระทัดรัดนะคะ กระชับกระชับนะคะ ตัวนี้ก็หยิบออกมานะคะ มีการลองแสงรีวิวนะคะ น้ำหนักนะคะ รวม battery นะคะ weight อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม กรัมนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มากันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรรองมานะ รู้สึกว่าที่ฟิล์มแกะออกมาดูนะคะ ยังไม่ได้แกะกล่องอื่นนะคะ ก็เราจะเห็นว่ามันมี battery มาให้หนึ่งก้อนนะคะ ซึ่งเขาแถมมาให้นะคะ include battery นะคะ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ อ่า ห้าพัน มิลลิแอมนะคะ สองหกหกห้าศูนย์ ซึ่งมันเป็นความจุที่ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ใช้ได้เพียงพอนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะตารางให้ดูนะคะ ตาราง runtime ของมัน นะคะ ความสูงของ battery ก็นะคะ สามารถที่จะใช้ battery นะคะ หัวนูนนิดหน่อยก็ได้นะคะ ตามนี้นะคะ ใช้งานได้นะคะ ซึ่งเขาไม่ใช่เป็นไฟฉายที่มีการเลือกแบตมากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะซื้อแบรนด์ไหนก็ได้นะคะ ที่จะไม่ได้ทำให้มันยาวเกินไปนะคะ มาใส่นะคะ ไม่ได้มีการ เรื่องมากกับ battery เท่าไหร่นะคะ ด้านที่เป็น positive side นะคะ ก็เป็นขั้วแบบนี้นะคะ จะไม่ใช่สปริงยื่นออกมานะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น negative side นะคะ ก็จะมีสปริงอยู่ที่ท้ายนะคะ สปริงก็ มาตรฐานนะคะ ท้ายก็มีเอาไว้ใส่ สายคล้องมือตรงนี้นะคะ แล้วก็การเซาะลายก็คล้ายๆกับหลายๆโมเดลที่เขาได้ทำออกมานะคะ พิเศษสุดก็คือมี ยู เอส บี Type C ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นพอร์ต ยู เอส บี นะคะ เราก็แกะจากทางด้านขวานะคะ เราก็จะเห็นว่ามันมีพอร์ตตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ปิดไว้ที่เดิม อ่ะ มาดูในกล่องอีกนะคะว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ตัวนี้จะมีสาย Type C หนึ่งเส้นนะคะ Type C cord Type C cable cable อ่า แล้วก็จะมีเป็น นี่นะคะ lanyard นะคะ สายคล้องมือ lanyard นะคะ ก็มาตรฐานนะคะ มีจุกยางสำรองด้วย อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบมากๆสำหรับค่ายนี้นะคะ อ่า ตัวนี้เขาให้ spare นะคะ มาให้หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็มีเป็น spare O-ring นะคะ สองเส้นเลยนะคะ อันนี้ก็ อันนี้เอาไว้สำรองนะคะ เผื่อเผื่อว่า O-ring มันขาดนะคะ แต่มันใช้ได้นานอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราไม่ได้ไปทำอะไร อ่า เกินมากนะคะ มันก็อยู่ได้หลายปีอยู่แล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็น จุกยาง ยู เอส บี เหมือนกันนะคะ ให้มาสองอันเลยนะคะ นี่นะคะ ให้มาสองอันเลย นึกว่ามีอันเดียว สองอันนะคะ มีสองอันแล้วก็อ่าเป็นคี อ่า keyring เนาะ keyring มาให้แล้วก็ มีปุ่มด้วยอ่ะ ปุ่มข้างในน่ะนะคะ ปุ่มก็คือจุกตรงเนี้ยน่าจะเป็นปุ่มข้างในมั้ง น่าจะใช่ค่ะ มันเป็นปุ่มนะคะ spare โอ้มา ยอดเยี่ยมมากนะคะสำหรับของแถมที่เขาให้มาอ้ามีตัวนี้ด้วยนะคะ ลืมดูนะคะ มีเป็น holster นะคะหนึ่งหนึ่งอันนะคะ holster หนึ่งอันแล้วก็มีคู่มือด้วยแหละ แต่ว่าคู่มืออยู่ไหนเนี่ย <laughs> เอาออกไปแล้วก็ลืมเอาเก็บมาให้นะคะอ่ะก็นะคะ Operation นะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะใส่ เพราะว่าตัวนี้จริงๆแบตเนี่ยเขาก็ให้มาโดยที่แบบว่าเขาเอ่อไม่ได้ใส่เจ้าตัวแผ่นรองมาให้นะคะ จริงๆมันมี user manual ด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปเอาข้างล่างนะคะ ลืมเอามารีวิวนะคะ เราก็จะหมุนเข้าไปแบบนี้นะคะ ด้วยความที่จริงๆแล้วราคาเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ ค่อนข้างดีเลย มี ยู เอส บี ในตัวนะคะ จับกระทับกระชับมือแล้วแสงที่ให้เนี่ยเป็นแสงแนว balance light นะคะ แสงที่ได้คือเป็น balance light นะคะ ก็ใช้งานได้ดีนะคะ อ่า นี่นะคะ Operation นะคะ turn on off นะคะ ก็คือ one click นะคะ ตรงปุ่มนะคะ ปิด เปิดนะคะ Change mode นะคะ from on นะคะ กด long press มันจะเป็น low medium high นะคะ Firefly นะคะ มีนะคะก็คือโหมดประมาณโหมด moon นั่นแหละ from off นะคะ กดค้างไว้นะคะ เป็น Firefly นะ ตามนี้นะคะ แล้วก็ Firefly สามารถที่จะ long press นะคะ เพื่อ change mode ได้นะคะ Turbo from any mode นะคะ ก็คือ double click นะคะ Turbo นะคะ อ่า แล้วก็ from turbo double click again ก็จะเป็นการเข้าสู่โหมด strobe นั่นเองนะคะ อ่า แล้วก็มันมี memory mode นะ อ่า สมมุติว่าเราปิดเปิดโหมดนี้นะคะ มันก็จะจำอยู่ที่โหมดนี้ except อ่า memory mode except ยกเว้น Firefly และ Turbo แล้วก็ Strobe นะคะสามโหมดนี้ Firefly Turbo Strobe can remember อ่า can memory remember the mode มันจะไม่จำแสงนะ ถ้าเป็นโหมดพิเศษนะคะ อ่า นะคะ แล้วก็นะคะ การสถานะการชาร์จนะคะ ตรงนี้มันจะมีสถานะการชาร์จด้วยตรงปุ่มนะคะ ตรงนี้นะคะ Status charging นะคะ ก็คือ red เนี่ยมันจะเป็นการ charging นะ ส่วน blue นะคะ full charge นะ แต่ถ้ามันเป็น purple light นะคะ ก็คือ abnormal charging นะคะ ก็คือให้มีให้ตรวจเช็คในการชาร์จมาอีกที เดี๋ยวจะไม่เต็มนะ หรือว่ามีการเสียบหรือใส่ battery กลับด้านอะไรก็ตาม มันก็จะมีการ warning ด้วยสีไฟสีม่วงนะคะ โอเค เราก็นะคะ ฟิล์มถือว่าตัวนี้น่าใช้อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะคะ ก็จับถนัดมือแถมมันใช้แบต สองหกห้าศูนย์ ด้วยนะคะ มาดูรีวิวกันเลยนะคะทุกคน
ไฟไฟนะคะ อันนี้คือไฟไฟนะ
เราจะเห็นว่า ในโหมดนี้นะคะ มันจะเป็นแสงที่ เราพอจะเห็นนะคะได้ นะคะเล็กน้อยนะคะ ในสภาพแสงที่ไม่มีเลยนะคะ ในสภาพความมืดที่มืดสนิท ไฟไฟก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะคะ สำหรับอย่างเช่นในถ้ำนะคะ หรือว่าไงนะคะ แล้วเราก็เปิดขึ้นมาเราสามารถที่จะ เปลี่ยนโหมดด้วยการกดค้างนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปอย่างช้าๆนะคะสำหรับโหมด Low นะคะ โหมด Medium นะคะ แล้วก็ โหมด อ่า High นะคะ ว้าว ก็ค่อนข้างที่จะประทับใจนะคะ แสงสวยนะคะ Double click จะเป็นการเข้าสู่เทอร์โบและ Double click again นะคะ ก็จะเป็นการเข้าสู่ Strobe นะคะ เราจะกลับวน loop มานะคะ Cycle Mode อ่า Double click เข้าสู่เทอร์โบ Double click again เท่าที่เห็นก็ นะคะ นี่นะคะ Strobe นะคะ เอาใหม่ ปิดนะคะ จากที่ปิดอยู่ก็สามารถที่จะ เข้าสู่เทอร์โบได้นะคะด้วยการ double click นี่เองนะคะ เดี๋ยวเราจะ ค้างเอาไว้ที่เทอร์โบนะคะ อ่าเทอร์โบนะคะ เขาบอกว่า จะได้อยู่ประมาณ สองร้อยวินะคะ อาจจะบวกลบตามสภาพ อากาศด้วยนะคะ ก็ถือว่านานอยู่นะ เทอร์โบเนี่ยจะเป็นการยิง แสงแรงสุดนะคะ เพื่อจะใช้ เรียกประสิทธิภาพมาสูงสุดณเวลาที่เราต้องการแสง แรงสุดนะคะ ตอนนี้คือมัน drop ลงมาแล้วนะคะ ก็คือเอาไว้ใช้แบบ ยามที่มัน ฉุกเฉินนะคะ เดี๋ยวเราจะ เรียก อ่าเดี๋ยวเราปิด อ่านี่คือเทอร์โบนะคะ เห็นแมวน้อยตรงกำแพง
โอเค อันนี้คือมันก็จะ drop ลงมานะคะ แสงใช้ได้ ใช้ได้มากๆเลยนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ เราเห็นว่าไอเนี่ย มันครอบคลุมบริเวณพื้นที่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มอุ่นๆแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ร้อนจัดถึงขั้นต้องปาไฟฉายอะ อันนี้ก็กลางๆนี่ก็ ใช้ได้ดีแล้วนะ เทอร์โบกับโหมด High ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงไม่ค่อยได้แตกต่างกันมากตอนที่กดขึ้นมานะคะ ตอนนี้ก็คือปิดนะคะ ไฟไฟ ก็ ไฟไฟฟิล์มก็ว่ามันโอเคอะนะในสภาพอากาศแสงที่มืดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะ หันมาอีกมุมนึงนะคะ มาดูมุมนี้นะคะ อ่า นี่เทอร์โบนะคะ ก็ใช้งานได้ดีนะคะ ใช้งานได้ดีเลย ปิดก่อน ไฟไฟนะคะ ไฟไฟก็สภาพแสงต่ำนิดนึง โหมด low medium high นะคะ อ่า เทอร์โบนะคะ strobe นะคะ ก็โอเค tc ยี่สิบ Pro นี่ โอเคนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ลองทักมานะคะ เพราะว่าบางที thrunite อ่ะนำเข้ามาแบบยากอาจจะเข้ามาน้อยอะค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมฝากติดตามช่องด้วยนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้กด เอ่อ follow ไว้นะคะ ก็ช่วยกดให้หน่อยนะคะ subscribe ให้หน่อยนึง